สวัสดีครับ ผมอั๋นอะมิโนพลัสนะครับ วันนี้ หลายๆคนนะครับเขาก็มีปัญหาเรื่องของน้ำยางไม่ไหลนะครับ ในช่วงนี้ฝนตกมาก แล้วก็ทำให้ น้ำยางชะงัก นะครับ ไม่ค่อยไหล เยอะเหมือนปกตินะครับ เหตุผลเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับสังเกตดูว่า ฝนจะชุกทุกพื้นที่ การกรีดยาง เราก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็ เมื่อฝนตกปุ๊บแล้วเนี่ยบรรยากาศช่วงนี้นะครับ เปลี่ยน จะร้อนมากนะครับ ฝนตกปุ๊บแล้วทีนี้ก็แดดออก ก็ทำให้ ต้นยางเนี่ยนะครับเขาชะงัก หรือว่าเขาเกิดความเครียด ไม่สามารถที่จะให้น้ำยางได้ นะครับ ในช่วงนี้ครับสังเกตดูนะครับ แล้วก็หน้ายางเนี่ยเมื่อโดนน้ำ แล้วโดนแดดเผาหน้ายางเขาจะแห้งกรอบ นะครับ จะสังเกตดูว่าการกรีดของเราเนี่ย จะลำบากขึ้น นะครับ วิธีการแก้ไขเนี่ยบางท่านก็แนะนำว่าเอ่อเราจะใช้ ฮอร์โมนพ่นดีไหม หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาเคยใช้เนี่ยมาทา เพื่อ กระตุ้นให้น้ำยางเนี่ยไหลได้ดี นะครับ จะดีไหมแบบเนี้ยนะครับ แล้วจะสังเกตได้ยังไงว่า ฮอร์โมนที่เขาใช้เนี่ย เป็น ยาเร่ง หรือว่า เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับ ผมจะให้สังเกตดูว่าหนึ่งนะครับ เวลาที่เรากรีด ถ้าเป็นฮอร์โมนนะครับ หรือว่ายาเร่งที่มีสารของเอทิลีนแบบนี้นะครับ ที่มาช่วยกระตุ้นให้น้ำยางเขาไหล นะครับ น้ำยางเขาจะไหลเร็ว นะครับ ไหลเร็วมากแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะก็จะไหลใช้ระยะเวลาที่นานขึ้น นะครับ น้ำน้ำยางที่ไหลออกมาได้เนี่ย นะครับ ก็จะมีส่วนของน้ำเลี้ยงผสมอยู่ อ่าอันนี้คือสังเกตง่ายๆนะครับ แล้วจะใช้ระยะเวลาที่นาน นะครับ อย่างที่สองก็คือเรามาดูที่ก้อนยาง นะครับ ว่าเวลาเราคนน้ำกรดมาแล้วเนี่ย ก้อนยางเราเนี่ยมีความแน่นไหมเปอร์เซ็นต์น้ำยางเยอะไหม นะครับ ตรงเนี้ยเราจะสังเกตง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวันนี้มีโอกาสนะครับ มาเก็บ เก็บยางก้อน <laughs> นะครับ ที่ไร่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะครับ ว่า ความ เปอร์เซ็นต์น้ำยางเนี่ยที่เขาเรียกว่ามันแน่นๆเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะดึงออกยืดนะครับ เหมือนเหมือนบางท่านนะครับที่ เคยทำคลิปนะครับเวลาเขาบอกว่าน้ำ เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีแต่ดึงออกมายืดได้เนี่ย อันนั้นนะผมกล้าการันตีเลยนะครับว่า เปอร์เซ็นต์น้ำยางไม่มี นะครับ ก็จะเป็นการดึงน้ำเลี้ยงมาร่วมกับ ตัวของน้ำยางนะครับแต่อันเนี้ยนะครับเราจะสังเกตได้ง่ายๆว่าการกดของเราเนี่ยนะครับมันจะไม่ยุบนะครับอันนี้คือความ ความแน่น ของน้ำยาง นะครับคือความสมบูรณ์ที่เขาออกมาโดยการที่เราใช้สารอาหารหรือว่าปุ๋ยน้ำอ่ะนะครับพ่นนะครับอันนี้คือก้อน ใหญ่นิดนึงนะครับอันนี้คือก้อนเล็กนะครับเราก็สามารถเปรียบเทียบดูได้นะครับไม่ใช่ว่าก้อนใหญ่มันจะแน่นนะครับก้อนเล็กก็แน่นเหมือนกัน นะครับแล้วการดึงเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงได้ นะครับอันนี้สังเกตง่ายๆแล้ววิธีการคนน้ำกรดเนี่ยนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาที่ไม่นานแล้วก็ไม่เป็นฟอง นะครับอันนี้สังเกตง่ายๆเลย นะครับแล้วช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็สังเกตดูว่าใบยางเราเนี่ย นะครับช่วงนี้ที่เราใส่ปุ๋ยไว้เนี่ยนะครับ ปุ๋ยส่วนหนึ่ง เขาก็จะนำไปเลี้ยงใบ ให้เขา เขียวเข้มนะครับให้เขาใบเต็มที่แล้วก็เลี้ยง หมากยาง นะครับ ช่วงนี้ก็เลยทำให้น้ำยางไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ นะครับ ก็ ยังไงก็ ก็บำรุงกันไปเรื่อยๆนะครับท่านใดที่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับที่มีปุ๋ยน้ำหรือว่าสารอาหารตัวไหนที่เราพอบำรุงได้นะครับช่วงนี้ก็ นำมาบำรุงกันได้ นะครับขอบคุณที่รับชมครับผม